หยุดก่อนก่อนจะกู้เงินผ่านแอป คุณแน่ใจไหมว่าไม่ใช่แอปเถื่อน เพราะว่าตอนนี้มีคนไทยเนี่ยโดนโกงหลักหมื่นหลักแสนทุกวัน คลิปนี้จะพาคุณมาดูนะ สิบ สัญญาณแอปกู้เงินเถื่อน คือถ้าคุณเจอข้อไหนเนี่ยปิดแอปทันที ปีนี้หรือปีไหนๆเนี่ยคนก็ต้องการเงินด่วนเยอะมากแอปเถื่อนก็เลยระบาดหนักพิมพ์คำว่ากู้เงินใน Play Store ทีเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะบางอันก็ใช้โลโก้คล้ายกับธนาคารบางอันก็ตั้งชื่อเหมือนแอปดังแต่ความจริงก็คือของปลอมสัญญาณอันตรายข้อที่หนึ่งขอให้โอนเงินก่อนอันนี้ชัดสุดถ้าบอกว่าให้โอนค่าธรรมเนียมก่อนค่าค้ำประกันก่อนค่าดำเนินการก่อนบอกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแอปเถื่อนอย่างแน่นอนสัญญาณอันตรายข้อที่สองให้โหลดไฟล์ APK ของจริงเนี่ยไม่มีทางนะจะให้โหลดไฟล์ APK นะเพราะว่าไฟล์แบบนี้ติดตั้งเมื่อไรเนี่ยเขาดึงได้หมดเลยทั้งรูปรายชื่อแชท เอส เอ็ม เอส เงินหายแบบไม่รู้ตัวสัญญาณข้อที่สามอนุมัติไวในห้านาทีได้เงินเลยคือไม่มีใครเขาปล่อยกู้แบบนี้นะแอปเถื่อนเนี่ยมักจะใช้คำว่าอนุมัติทันทีได้เงินในห้านาทีเพื่อหลอกให้เราเนี่ยส่งข้อมูลเข้าไปสัญญาณอันตรายข้อที่สี่ขอรูปบัตรประชาชนแบบถือหน้าหลังอันนี้อันตรายสุดนะเพราะว่าเอาไปเปิดบัญชีม้าได้หรือว่าปลอมสัญญากู้แทนเราสัญญาณอันตรายข้อที่ห้าดอกถูกเกินจริงของจริงเนี่ยดอกเบี้ยสูงสุดตามกฎหมายก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่แอปเถื่อนเนี่ยก็จะบอกว่าดอกแค่หนึ่งบาทต่อวันแต่สุดท้ายฟันทีเนี่ย สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อปีสัญญาณอันตรายข้อที่หกทวงหนี้โหดใช้วิธีประจานทวงหนี้เนี่ยก็ผิดกฎหมายนะโทรหาเพื่อนโทรหานายจ้างส่งรูปเราเนี่ยให้กับญาติใครที่เจอแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแอปเถื่อนนะเพราะว่าผู้ให้กู้ที่เขาจดทะเบียนเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนี้สัญญาณอันตรายข้อที่เจ็ด LINE OA ปล่อยกู้อันนี้ต้องระวังมากนะ LINE OA กลุ่ม LINE Facebook เนี่ยปล่อยกู้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นมิจฉาชีพสัญญาณอันตรายข้อที่แปดชื่อแอปทั่วไปมากเช่น Money Cash Loan Fast ชื่อพวกนี้เนี่ยก๊อปกันเพียบ Fast Money Easy Cash Thai Loan เจอชื่อนามธรรมแบบนี้เนี่ยเช็คใบอนุญาตก่อนเลยสัญญาณอันตรายข้อที่เก้าไม่มีที่อยู่บริษัทหรือมีเนี่ยก็แอบอ้างถ้าคุณหาบริษัทไม่เจอไม่มีที่อยู่จริงติดต่อไม่ได้ปิดแอปให้ไวและสัญญาณอันตรายข้อสุดท้ายติดรีวิวหนึ่งดาวเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าคนที่เขาโดนโกงเนี่ยมาตั้งรีวิวเอาไว้ก็ดูง่ายๆก่อนที่จะโหลดละกันอยากจะบอกว่ากู้เงินออนไลน์ทำได้แต่จะต้องกู้จากแอปที่มีใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะวิธีเช็คง่ายๆเข้าไปที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยค้นหาชื่อผู้ให้กู้นะถ้าไม่มีเนี่ยเถื่อนทันทีและอย่าลืมนะแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนให้ญาติด้วยนะที่กำลังจะกู้จะได้ไม่โดนโกงเหมือนคนอีกหลายหมื่นคน